เน้นเย็นเร็วไม่จุกจิก ต้อง แอร์ Carrier Copper 7 แอร์ใหม่ของปี 2022 รุ่นนี้เท่านั้นครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลของ Air Carrier รุ่น Copper 7 นะครับ แอร์ใหม่ของปี 2022 นี้ แต่รุ่นนี้ไม่ได้เป็นแอร์ประหยัดไฟนะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นแอร์แบบรุ่น Fixed Speed นะครับสำหรับคนที่เน้นแบบว่าเน้นเย็นเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจุกจิก แผงไม่ต้องมานั่งคอยกลัวว่าจะพังจะเสียหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบ เย็นไม่ฉ่ำอะไรนู่นนี่นั่นเย็นน้อยจังเลยนะครับ รุ่นนี้ Carrier Copper 7 น่าจะตอบโจทย์ทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ จะมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆ อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อๆไปนะครับ ผมว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานแบบหนักๆหน่วงๆนะครับ นานๆอาจจะเปิดทีหรืออาจจะเป็นห้องรับแขก ห้องพระห้องกินข้าวที่นานๆเปิดที ที่ออฟฟิศที่มีความร้อนที่มีคอมพิวเตอร์เยอะๆ ต้องใช้ความร้อนร้านตัดผม ร้านทำผม ร้านซักอบรีดอะไรพวกนี้เนี่ย รุ่นนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์พวกคุณมากที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่มันเด่นๆบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆนำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้ให้ทุกคนต่อไปนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาดีกว่าครับ ไปดูกันเลย
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว body ดีกว่าครับ ตัว body รุ่น Copper 7 นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับตัว Copper 10 เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ คือเป็นตัวสีขาว body สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีร่องตรงกลางเป็นขีดยาวๆนะครับ ตัวฝั่งซ้ายข้างล่างนะครับ ก็จะมีโลโก้คำว่า Carrier อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาด้านล่างจะมีที่เห็นเป็นกลมๆนั้นก็จะเป็นไฟแสดงการทำงานของตัวแอร์นะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นบานสวิงแบบ 1 บานสวิงใหญ่ๆ บานเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟีเจอร์เลยครับว่ามีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆโดนๆบ้างนะครับ เริ่มต้นที่อย่างแรกเลยนะครับ ระบบ Safety and Durability นะครับหรือความปลอดภัยทนทานนะครับ รุ่นนี้นะครับ Copper Coil ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Copper คือเป็นคอยล์ทองแดงนะครับ รุ่นนี้คอยล์ทองแดงทั้งตัวชุดคอยล์เย็นและก็ตัวชุดคอยล์ร้อนนะครับ คือทนทานหายห่วงนะครับ แล้วก็มีระบบ Anti Shock ด้วยป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ หรือฟ้าผ่าครับก็มีระบบป้องกันการเสียหายของแผงวงจรนะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Restart นะครับ สามารถ restart การทำงานเครื่องเวลาไฟตกไฟดับตอนกลางคืนอย่างนี้ เวลาเรานอนอยู่ ถ้ามีไฟตกไฟดับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ เราอาจจะต้องตื่นมากดรีโมทให้มันทำงานอีกครั้งนะครับ แต่รุ่นนี้เขามีระบบ Auto Restart ก็คือพอไฟมาการทำงานของแอร์ก็จะกลับมาทำงานเองตามปกตินะครับ ไม่ต้องตื่นเลย แล้วก็ต่อมานะครับ ระบบ Cleanness and Purity นะครับ ก็คือความสะอาดนะครับ รุ่นนี้มี PM 2.5 Filter ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ Self Cleaning ก็คือไล่ความชื้นตัวเองได้ เวลาเราปิดแอร์ ตัวแอร์ก็ยังจะทำการไล่ความชื้นเป่าลมเบาๆอีกประมาณ 20 นาที เพื่อไล่กลิ่นสกปรกกลิ่นเหม็นอับอะไรต่างๆนะทำให้แอร์เราเนี่ยไม่มีกลิ่นอับแล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็ยังมี Aquaresin ก็คือสารเคลือบแผงคอยล์เย็นนะครับทำให้ตัว ฝุ่นสิ่งสกปรกแบคทีเรียฝุ่นอะไรก็ตามเนี่ยเวลามันไปเกาะเนี่ยมันจะเจอสารอันตัวนี้ทำให้มันไม่จับตัวแผงนะครับก็คือเคลือบเอาไว้ก็ทำให้ฝุ่นพวกนี้มันไม่เกาะนั่นเองก็คือเกาะถือต่อให้เกาะก็เกาะยากขึ้นก็ทำให้แอร์สกปรกยากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ระบบ comfort หรือความสะดวกสบายนะครับรุ่นนี้นะครับมี extra cleaning นะครับก็คือถาดน้ำทิ้งสามารถถอดออกมาล้างได้เวลาที่เราเรียกช่างมาล้างนะครับถ้าถาดน้ำทิ้งมันถอดได้เนี่ยช่างก็จะสามารถล้างทำความสะอาดได้มากยิ่งขึ้น นั่นเหมือนประมาณว่าพอล้างแอร์หนึ่งที แทบจะได้แอร์ใหม่ๆเลยนะครับและต่อมาก็มีระบบ Big Air Flow นะครับก็คือพลังลมแรงครับส่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับรุ่นนี้ไม่เป็น auto swing แบบ4ทิศทางนะครับจะรุ่นนี้จะสวิงได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นนะครับ ระบบ Energy Saving นะครับประหยัดพลังงานนะครับการันตีการประหยัดพลังงานเบอร์5แต่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับรุ่นนี้ ระบบการันตีนะครับการันตีรับประกันคอมพิวเตอร์7ปีแล้วก็รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน3ปีแล้วก็มีวงเล็บนิดนึงนะครับตรงดอกจันนี้นะครับฟรีค่าแรง3ปีเฉพาะค่าแรงเปลี่ยนแผงรังผึ้งคอยเย็นก็คือภายใน3ปีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าแผงรังผึ้งคอยเย็นคุณรั่วนะครับเขาจะเปลี่ยนแผงรังผึ้งให้ใหม่แล้วก็ไม่เสียค่าแรงด้วย แต่ถ้าเป็นอะไหล่ชิ้นอื่นๆก็อาจจะมีค่าแรงนะครับแต่ตัวอะไหล่เนี่ยเขารับประกันนาน3ปีและเดี๋ยวเรามาดูกันที่ขนาดกันบ้างดีกว่าครับว่ารุ่นนี้ Copper 7 รุ่นนี้เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วไซส์แอร์แต่ละไซส์มันใหญ่มันเล็กมากน้อยแค่ไหนมันจะเหมาะกับการติดห้องของเราไหมพื้นที่ของเราจะติดตั้งพอไหมเพราะบางทีถ้าสมมติคุณซื้อไปแล้วมันใหญ่เกินมันติดไม่ได้ มันเขาไม่ได้คืนคุณนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว 10,000 BTU กันก่อนเลยดีกว่าครับรุ่นนี้นะครับมาในซีรีส์ 42TSAA นะครับถ้าเป็น 10,000 BTU นะครับก็จะ ชื่อรุ่นว่า 42TSAA 010 นะครับรุ่นนี้ 10,000 BTU BTU เต็มๆนะครับจะอยู่ที่ 9,200 BTU นะครับค่า SER จะอยู่ที่ 13.49 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับเป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ 28.8 คูณ 77 คูณ 22.5 เซนติเมตรชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ 55 คูณ 78 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับต่อมาก็คือรุ่น 13,000 BTU นะครับรุ่นนี้ BTU จริงๆนะครับจะอยู่ที่ 12,200 BTU ค่า SER จะอยู่ที่ 13.35 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ มาดูที่ชุดคอยเย็นครับ 29.3 คูณ 79.8 คูณ 23 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยร้อนอยู่ที่ 55 คูณ 78 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมานะครับ 18,000 BTU นะครับ BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 18,000 เต็มเต็ม BTU เลยนะครับ ค่า SER จะอยู่ที่ 13.01 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ ชุดคอยเย็นนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 32คูณ105คูณ25 เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับจะอยู่ที่ 55คูณ78คูณ29 เซนติเมตรนะครับรุ่นสุดท้ายรุ่น 25,000 BTU นะครับ BTU เต็มๆนะครับจะเกินเข้าไปอีกนะครับ 250 BTU ค่า SER จะอยู่ที่ 13.23 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับสำหรับขนาดแอร์นะครับจะอยู่ที่ 32คูณ105คูณ25เซนติเมตรและชุดคอยล์ร้อนหรือตัวข้างนอก 89คูณ90คูณ32เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามไปที่ call center ของ Carrier ได้นะครับที่เบอร์ 020909992 นะครับสามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 8:30 น.จนถึง 17:30 น.นะครับแล้วก็บริการหลังการขายก็มีนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 1454 นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8:30 น.จนถึง 17:30 น.นะครับแล้วก็ Carrier Smart Service Center นะครับหรือสอบถามเรื่องอะไรชิ้นส่วนที่คุณเอาไปเปลี่ยน part หรือจะซ่อมอะไรก็ตามที่เบอร์โทร 020241099 นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เช่นกัน 8:30 น.จนถึง 17:30 เช่นกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แอร์ Carrier รุ่น Copper 7 แอร์ใหม่ของปี 2022 ที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นมีนานี้เลยนะครับโฆษณาค่อนข้างเยอะก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เน้นเรื่องความแบบไม่จุกจิกนะครับต้องการให้เย็นไวๆนะครับใครที่บอกว่าอินเวอร์เตอร์เย็นไม่ฉ่ำนู่นนี่นั่นก็ลองไปใช้ตัว Copper 7 นี้ก็อาจจะเหมาะก็ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศเป็นร้านตัดผมร้านทำผมที่ต้องใช้ไดร์ร้อนๆนะครับออฟฟิศที่ใช้คอมพิวเตอร์หลายๆตัวนะครับร้านซักรีดนะครับที่มีการใช้ความร้อนเยอะๆนะครับแล้วต้องการให้แอร์มันเย็นไวๆหรือจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีการเปิดเข้าเปิดประตูออกหรือร้านกาแฟที่มีการเปิดเข้าเปิดประตูออกเช่นกันแล้วต้องการให้แอร์เนี่ยมันเย็นเร็วๆภายในมันเย็นเร็วๆนะครับก็แนะนำเป็นรุ่น Copper 7 นี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับที่ไหนใกล้คุณสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับหรือถ้าขี้เกียจจะหานะครับก็สามารถมาสอบถามราคาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทั้งราคาแอร์หรือจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะพยายามรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับถ้าสามารถจะทำได้นะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยสมมติว่าใครอยากจะหาช่างแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับบางทีคุณอาจจะได้ช่างที่มีฝีมืออยู่ใกล้ๆตัวคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับอาจจะอยู่ในแอปนี้ก็ได้นะครับก็ลอง โหลดแอปมาใช้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆนำเสนอข้อมูลดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับแอร์ตัวไหนอีกอย่าลืมติดตามดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน